นาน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 ถอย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  ถอยถอยไป กิน โดนต้นไม้เขาถอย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  ปะแน่แน่แน่ปะ ปะ เฮ้ เฮ้ ให้กิน ก็ไผ่ ไม่ไม่ไม่กิน จะกิน หาเล่นต้นไม้เขา เนี่ย ถัง ถัง ดูสิดูสิถัง ดูนี่นี่ต้นไม้เขาถอย ถอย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  ถอยถอยถอยดูน